สวัสดีฮะ นี่ก็จะมารีวิวเกมนะฮะ ฮะเฮียอะไรวะ มาเริ่มใหม่ หนึ่งสองสามก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อันนี้ผมอัดคลิป ตีสองครึ่งนะ เสียงดังไม่ได้ ก็คือตัวนี้เกม Arise Crossover นะครับ อัปเดตแล้วมันเนิ่นนานไม่รอมันเนิ่นนานหรอกที่จริงมันอัปเดตวันวันพุธ แต่ด้วยความขี้เกียจอัดไง ก็ไม่ได้อัดลงไงใช่ไหม ก็ดูช่องอื่นได้ปะล่ะเออ นี่นะครับก็จะมีไม่ใช่เดี๋ยวผมอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ผมมีดาบใหม่แล้วนะ นี่เป็นดาบคลาสเอนะครับ ถามว่ามีคนอยากรู้ไหมก็ปล่อยแม่นะครับ ไม่มีใครอยากรู้หรอก ก็นี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับผม เป็นอัปเดต One Punch Man นะครับผม เป็นอีกอนิเมะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบดูมากนะ แต่ซีซั่นสามอะไรมึงจะมาเฮียกูจะ ไปมหาลัยแล้ว เออ มาพูดอะไรไม่รู้เยอะนักหนา เราก็จะมาดูก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับที่อัปเดตมาก็คือ เกาะใหม่แน่นอนนะครับผม นี่เป็นเกาะ One Punch Man นะครับผม แล้วก็โลโก้เป็นรูปหมัดนะครับ อยู่ตรงหลังเกาะ ข้างๆหลังเกาะเบรุนะครับ ข้างๆหรือข้างหน้าเออสักที่นึงแหละ เห็นรูปหมัดก็ก็บินมาดี แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นอาวุธ แน่นอนอัปเดตใหม่อาวุธใหม่ แต่กูสงสัยว่าทำไมอันนี้มันถึงดีกว่าอันนี้ ซึ่งอันนี้เป็น epic อันนี้เป็น rare ฮะ rare เฮียอะไรปล่อยแม่นะครับ เราจะมาดูที่อันนี้นะครับ damage อยู่ที่ สิบสี่ คิว เอ เลยนะ เป็นดาบระดับ epic นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ ห้าจุดสอง คิว ไอ ไอเชี่ยโคตรเยอะ แล้วก็มอนใหม่นะครับ มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ มีอยู่ใน raid นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นไซตามะนะ แล้วก็มอนธรรมดาก็มีไอมูเมงไรเดอร์นะครับ แล้วก็ นี่ จีนอตนะครับผม จีนอตแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นทัตสึมากินะ เดี๋ยวพายไปดูจีนอตด้วย อ้าวแม่งตาย แป๊บนึงนะโอ้โหมึงเพิ่งตายนี่ นี่นะครับก็มีทัตสึมากินะครับผม นี่ ฟันฟันอุยถึกสุดได้แมวไม่ฟันละ แล้วก็ไปดูจีนอตกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของจีนอตนะครับผม มีโปรด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย แน่ๆอ่านไม่ทันนะครับ ใครอ่านทันก็ฝากรายงานด้วยนะ โอ้เสียงเกมกูโคตรดัง กูไม่รู้ว่าเปิดดังขนาดนี้ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็เป็น จี ยู ไอ นะครับ ข้างล่างนะ นี่เป็นไง เพิ่มคำว่า Auto Destroy นะครับ อยู่ข้างๆ Auto Arise ป่าวะ นี่นะ ตอนแรกจะเป็นปุ่มอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ตอนนี้มันเอาออกไปแล้ว เออ เอาออกแม่งเหอะ เพราะว่ากูไม่รู้นะครับว่ามีปุ่ม Auto อะไรนะครับ แต่ไม่มีปุ่ม Auto Destroy อยู่ตรงนี้ Destroy แม่งต้องไปกดตรงนี้ ไอ้เหี้ยกูโคตรงง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เขาทำมาให้เราแล้วนะครับตบมือตบมือ นั่นแหละตบมือกันด้วยนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะมี relic เข้ามาใหม่นะครับ นี่ เป็น relic นะครับ เอาไว้ทำอะไรเหรอ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะ หรอก กูต้องรู้สิเฮียมารีวิว ถ้าไม่รู้เขาก็ด่ากูดิ ก็คือ relic นะครับ เอามาเพิ่มแบบศักยภาพในตัวของเรานะครับ มันจะมีอยู่ประมาณห้าประเภทนะครับ ก็อันแรกก็เป็นเพิ่ม damage เงานะ อันที่สองก็จะเป็นเพิ่มเลเวลให้มันได้เร็วขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นเพิ่มโอกาส drop ของนะครับ ให้มันมากขึ้น แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ เป็นอันที่แบบรู้สึกว่าอยากได้มากก็คือ เพิ่มโอกาสในการสกัดเงาได้มากขึ้นนะครับ ก็คือ ก็คือเออเพิ่มโอกาสนั่นแหละไอ้ที่กูจะพูดซ้ำทำไมวะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเพิ่ม damage อาวุธนะครับผม อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันมีสูงสุดถึง rank เอส เอส นะครับผม มันบวกประมาณร้อยยี่สิบป่ะวะ แล้วถ้าดาบเราคูณแบบตัวเนี้ยเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่า แล้วก็คูณอีกเกือบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ยเฟอร์จัด ก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับผม มีตรงนี้นะครับเป็น stat นี่ได้กดมาสักทีนะ ตรงนี้ไม่ค่อยได้กด จะมีให้อัพ stat นะครับผม stat ก็จะมีอยู่ประมาณห้าอันนะครับ แป๊บนึงอีเจ็บคอ อันแรกนะครับก็จะเป็นเพิ่ม damage เงานะหนึ่งเบลเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เห็นไหมตรงนี้จะมีบอกนะทุกอันเลย ก็อ่านบ้างนะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการวิ่งของเงาเราไม่รู้เพิ่มทำไม แล้วก็อย่างที่สามนะครับไรประโยชน์ขึ้นมาอีกเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรระยะของเงา เออเพิ่มทำไมวะ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับก็พอดูมีประโยชน์หน่อยหนึ่งนะก็คือเพิ่ม speed นะครับผม speed ให้เราตัวถ้ากับตัวละครแล้วนะในการแบบลงดันได้เร็วขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจำเป็นแบบโคตรพ่อโคตรแม่แบบโหดเพิ่ม damage อาวุธนะครับ อันนี้คือโคตรดีเลเวลเกมนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผม ถ้าคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยเยอะเกิน nerf ว่าโดน nerf แน่นอน ถามว่าเวลเก็บยังไงใช่ไหมดูที่หลอดด้านล่างนะครับ ก็คือลงดันนะครับ มันจะได้เวลนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดัน dungeon นะครับผมรอมันเกิดกันก็ได้นะ dungeon คือมันจะเกิดทุกๆสิบห้านาที ตอนแรกมันจะเกิดทุกสามสิบตอนนี้มันปรับเหลือสิบห้านะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ แอดมินรักเลยจุ๊บๆเลย แล้วก็ประตูนะครับจะปิดเร็วขึ้นหนึ่งนาทีนะ จะปิดทุกๆสิบสี่นาทีนะครับผม ก็ถือว่ามีผลไหมสำหรับผมก็มีผลนะหนึ่งนาทีมีค่าหมดนะครับสำหรับการลงดันนะ เออผมลืมบอกนะครับ วิธีการหา relic กูบอกบอกบอกอย่างวะ ยังไม่ได้บอกนะครับ ขอย้อนไปนิดนึงนะ วิธีการหา relic นะครับผมก็คือได้จากการลงดันนะครับผมแล้วก็ลงหอคอย Infinity นะครับ แล้วก็ไปตีบอสเบลุนะครับ ตรงเกาะมดนะ ก็มีโอกาสได้นะครับ แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าผมไปตีมาละดัน เอส เอส เป็นดันประตูสีแดง กูไม่ได้ relic แต่ผมจะรอดันเกิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เกาะโซโล่ก่อน เพราะว่าปราสาทมันไม่ใช่ปราสาทเขาเรียกว่าอะไรวะ หอคอย Infinity นะครับ มันปรับมาใหม่นะ ตอนนี้กูไม่ทันละไอ้เหี้ย กี่โมงแล้ววะ โอ้ยทันอยู่ทันอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหอคอยกันครับ กูเปิดสดๆเลยไม่มีไม่มีตัดต่อเหี้ยอะไรงั้นนะ dungeon ก็จะเกิดพร้อมประตู Infinity เลย ก็คืออยากลงไหนมึงก็ลงเลยนะ เราจะมาดูที่ Infinity ก่อนนะครับผม เหมือนว่ามันจะปรับให้แบบต้องใช้ตั๋วในการเข้าไหมอะอ้าวแป๊บนึงนะผมขอลองให้ดูก่อนนะครับ นี่ มันก็จะใช้ประมาณนี้นะเห็นปะมันไม่ได้เข้าฟรีเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูประตูดันนะครับเดี๋ยวเราให้ดูดาบก่อน นี่ เป็นไง โคตรโกงไอ้ที่แรงดี ตีแค่ ไอ วี อะ sharpness มึงมาเป็นห้าสามร้อย คิว เอ ระดับนี้ผมแค่สองร้อยเองไอเชี่ยได้เวลาเปลี่ยนดาบแล้วปะแล้วก็ไปดูที่เกาะไอ้นู่นนะครับ นิปปอนอะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไปเกาะเชนซอแมนนะครับผม พาไปดูดันนะ โอเค แล้วก็ถึงเกาะแล้วนะครับผมเห็นไหมมันจะมีบอกอย่างนี้เลยนะ บอกเป็นแท่งเสานะเห็นปะนี่ว่าดันเกิดตรงนี้เห็นปะเราไม่ต้องไปหาแล้วโคตรจะดีเลย rank อะไร rank A ว่ะ นี่นี่นะครับ โอกาสออกก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นปะมันจะมีบอกนะครับ อันนี้จะเป็น rune นะ อันนี้ rune บวกอะไรไม่รู้อะอ่านไม่ได้ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะมี game pass อันใหม่นะ game pass แล้วก็เพิ่มจำนวนอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ตอนแรกผงมันใส่ได้พันสองร้อยห้าสิบอะตอนนี้เป็นพันห้าแล้วนะ แล้วก็ ยู ไอ พวกนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นปะหินบางอันบางก้อนก็เปลี่ยนใหม่นะ ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม แล้วก็เดี๋ยวพามาดู game pass นะครับผม game pass พา เอ๊ะ พาที่อะไร game pass ทำมาเพื่ออันใหม่เลยนะ นี่ เพิ่มช่องเก็บกระเป๋าแบบ extra แล้วก็แบบ big ก็คือ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ นะครับ สามารถทับซ้อนกันได้นะ เป็นร้อยหนึ่งพอดี ก็คือจะเพิ่มจำนวนตรงนี้นะครับ ในการเก็บผงมากขึ้นนะ ก็ทีเด็ดของอัปเดตนี้นะครับ ก็คือโค้ดไม่มีไอ้เหี้ยโค้ดไม่มีนะครับ มีแค่ของ creator นะสำหรับน้องๆหนูๆที่แบบเป็นเด็กกระโปรงแบบกากๆนะครับ ก็เขาไม่ได้แจกนะครับ กูก็เหมือนกันนะครับ กูก็เป็นเด็กกระโปรงกากๆนะ ผมไม่ได้เป็น creator นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุด ไม่ท้ายสุดก็เหี้ยแล้วมันท้ายสุดแล้วนะ ก็คือนี่นะครับ เอ เอฟ เค เราจะมาดูนะครับว่าของมันเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ได้จริงกูรู้นะว่ามันเปลี่ยนแล้ว นี่จะมี Baby Dragon นะครับผม เป็นรูปมังกรนะครับ ไว้ขี่นะ อันนี้น่าจะเอาไว้บินนะ แล้วก็ดาบใหม่นะครับผม แล้วไฮไลท์อยู่ที่อันสุดท้ายนะครับผมเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น V Seal V Seal ตัวอะไรวะ rank G เลยนะครับผม ตัวที่ตีถึงหลัก คิว เอ เลยนะ บอกเลยนะครับว่าเขาหากันให้ควักอ่ะ คือมึงเอามาในนี้นะครับ ก็โอกาส ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม มากูปิดคลิปแม่งตรงนี้เลย ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบอัปเดตนี้นะ กดไลค์ไง เออ ชอบอัปเดตนี้กดไลค์กดติดตามนะครับ กูพูดอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไปแล้วนะครับ ตีสองละ ไปแล้วนะครับ ตะกี้แม่ตื่นมานะครับ เสียงดังจัดเลยอะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย